สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันมาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์คิงไม้เท้าการงานมีความมั่นคงนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของความคิดการจัดการสิ่งต่างๆ คิงไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ามีสภาวะความเป็นผู้นำที่มากกว่านั่นเองนะคะ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจ ห้าไม้เท้าเป็นไพ่ของความเหนื่อยนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเกี่ยงงานกัน การโยนงานกัน ความไม่เข้าใจกัน ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ หรือการงานนี้ค่อนข้างจะอียุ่งอีลุงตุงนางอยู่เหมือนกันในวันนี้นะคะ แต่ทุกๆอย่างก็จะผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ จะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะคะ ได้คู่หูได้ที่ปรึกษานะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะไปเป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับคนรอบข้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานวันนี้ก็เรียกว่าหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการจัดการการวางแผนที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่มันก็มีในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่ยังมากอยู่ แต่ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักก็เรียกว่าช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆ ต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่ต่างคนก็ต่างโฟกัสไปในเรื่องของคำว่าครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การเรียนมากกว่าในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ สุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ ไพ่หกถ้วย หกถ้วยนี้เรียกว่าได้กำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ถ้วยหมายถึงความสุขนะคะ ถ้วยเป็นธาตุน้ำความสุขความสำเร็จความสมหวังนั่นเองนะคะ เรียกว่าหกถ้วยเป็นไพ่ที่ดีอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักอาจจะทานข้าวร่วมกัน พาครอบครัวพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ เรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือบริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้นั่นเองค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขห้า มีเลขหก และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ราชินีพระจันทร์เลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความฝันที่แม่นยำนั่นเองนะคะ ราชินีพระจันทร์วันนี้จะเดินทางไปไหนแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับตัวเองนะคะ หรือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนักบวชหญิงนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการบวช การปฏิบัติธรรม การสวดมนต์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ เก้าเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน จะมีการเงินที่ดีเข้ามา มีโชคเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าเงินจากการลงทุน เงินจากการเล่นหุ้น เงินจากธกสเงินปันผลนะคะ ไพ่เก้าเหรียญราชินีเหรียญเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าในเรื่องของความรักมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างในช่วงนี้นะคะ เด็กถือดาบภาวะพะวงลังเลโลเลวิตกกังวลนะคะ เด็กถือดาบบริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาเรื่องราวหงุดหงิดใจมาให้นะคะ วันนี้ชาววันจันทร์ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ดูเหมือนจะเหวี่ยงวีนง่ายหงุดหงิดง่าย ใครพูดอะไรมาไม่ค่อยจะเข้าหูเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการงานนี้ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ บางคนนี่เรียกว่าบ่นไปทำไปกันเลยทีเดียวนะคะ หรือสิ่งที่คาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังหรือคาดหวังเอาไว้นะคะ การงานบางอย่างอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการเตรียมงานวางแผนการหรือว่าวางโปรเจกต์เท่านั้นเองนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้มีการลงมือทำหรืออาจจะยังไม่ได้รับการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ การเงินคุณผู้หญิงวันนี้อาจจะหมดไปกับครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับหรือการทำศัลยกรรมนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยใครที่ตึงมืออยู่นะจะมีเงินเข้ามาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ แต่การเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับบริวารลูกหลานก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ความรักนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกัน อาจจะมีบ้างหึงหึงหวงหวงระแวงไม่ไว้ใจกันในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดเลือกได้นะ หล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะคะ แต่เรียกว่าบางคนนี่โสดแบบมีคนคบโสดแบบมีคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์นะคะ วันนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมด้วยนะคะ การลื่นการหกล้มฟกช้ำดำเขียวหรือชาววันจันทร์วันนี้ดื่มน้ำเยอะๆทานน้ำเยอะๆ เพราะว่าชาววันจันทร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกระบบเลือดระบบน้ำในร่างกายนะคะ อย่าอั้นฉี่นะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่ากรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะพระชาววันจันทร์ไพ่คิงไม้เท้านะคะ การงานนะคะ เรียกว่าต้องมีในเรื่องของการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดี ให้รอบคอบเพิ่มความระมัดระวังนะคะ การงานคุณมีความโดดเด่นนะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะนะ เรียกว่า การงานนี้ค่อนข้างจะอาจจะต้องแบบรอนิดนึงนะ แต่ถ้ารอแล้วมันก็จะมีความสำเร็จนะคะ เพราะคิงไม้เท้าเนี่ยวันนี้คุณอาจจะได้แสดงความเป็นผู้นำนะคะนะ หรือว่าได้แสดงความศักยภาพความสามารถที่โดดเด่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าตัวคุณมีแนวคิดที่ดีไอเดียที่ดีนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชค วันนี้ชาววันจันทร์หมอฟ้าแนะนำว่า ให้ทำบุญกับเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งและเลขห้านะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมการรักษาศีลนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารหกถ้วยนะคะ ยังคงวนวนเวียนเวียนอยู่กับสถานที่เดิมๆเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆนะคะ หรือหกถ้วยเนี่ยอาจจะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าได้ติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะหกถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายถึงการดูแล take care คนรอบข้างนั่นเองค่ะ แต่ The Moon ก็มีความวิตกกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือ The Moon เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของคำว่า sense สัมผัสลางสังหรณ์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ The Moon เนี่ยต้องระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าด้วยนะ โรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าโรคแพนิคนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกส่วนตัวสูงนะคะ วันนี้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ สามเหรียญแต่การค้าขายนะคะ ก็ยังบ่งบอกในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆ การงานนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างความกังวลใจนะว่าเอ๊ะงานนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไหมนะคะ พูดคุยกับลูกค้าลูกค้าจะตกลงไหมจะโอเคไหมนะคะ สุดท้ายการงานก็ราบรื่นผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณได้ทีมงานที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนั่นเองนะคะ เรียกว่าต้องลดความวิตกกังวลแล้วสร้างสตินะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ เพราะว่าไพ่ The Moon เนี่ยนะคะ มันมีในเรื่องของความคิดไอเดียแนวคิดที่ดีนะคะ แต่บางครั้งนะคะ อาจจะต้องใช้ในเรื่องของคำว่าการใช้สมาธิการมีสตินั่นเองนะคะ การค้าการขายยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ แล้ว The Moon เนี่ยค้าขายช่วงค่ำๆช่วงดึกๆค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีบ้างวิตกกังวลนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการไถ่ถอนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรืออาจจะมีคำว่าโชคเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากความฝันตัวเลขเก่าๆจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักใครที่โกรธกันน้อยใจกันงอนกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่าอาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือคนคุณอาจจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณอยู่ก็ได้นะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ Wheel of Fortune นะคะนะ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมการจัดการของตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงกงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตานะคะ โอกาสความดวงดีสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามา แต่ตัวเราเองก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้เปิดโลกทัศน์สิ่งต่างๆให้กับตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขแปด มีเลขสาม และเลขศูนย์นะคะ ชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ หรือปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธไพ่ The Star นะคะนะ The Star เนี่ยเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงนะ รักสงบรักสันโดษนะคะนะ และไพ่ The Star บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Star เนี่ยเรียกว่าเป็นที่รู้จักนะคะ เป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มาก รู้จักคนเยอะนะคะ มีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง Justice นะคะ จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบ ก็ต้องจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะ หรือ Justice บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงนาม การเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆ อันนี้ก็ต้องอ่านให้ดีดูให้รอบคอบด้วยนะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามา การวางแผนงาน การวางโครงการ การมีไอเดียโปรเจกต์นู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ Tower นะคะ เรียกว่าเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะ เกิดการติดขัดหยุดชะงักล่าช้านั่นเองนะคะ หรือบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะถูกยกเลิกถูก cancel ก็ได้ด้วยนะ Tower เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือสิ่งที่คิดไม่ถึงก็ได้ด้วยนะคะ แต่ Tower กับ The Star ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานรับเหมานะคะนะ งานก่อสร้างงานทุบตึกงานสร้างบ้านอันนี้ไม่ได้ส่งผลนะคะ หรือว่าค้าขายของมือสองนะ บางคนทำเกี่ยวข้องกับงาน built-in งานจัดสวนก็ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะ Tower มันบ่งบอกในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำสั่งที่ลงมาแบบสายฟ้าแลบสายฟ้าด่วนนะคะ อาจจะเป็นคำสั่งโยกย้ายหรือตัวคุณเองอาจจะมีเหตุให้ต้องโยกย้ายแบบแบบอ่าเรียกว่าโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วยนะ อาจจะเกิดการทะเลาะกันการมีปัญหา มีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายในวันนี้ค่ะ ส่วนการเงินนะคะก็ต้องรอบคอบนะคะ ต้องระมัดระวังจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะ มีเงินเข้ามาแต่ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียออกไปให้จ่ายออกไป บางคนหมดไปกับการต่อเติมการสร้างบ้านการซ่อมรถนะคะหม้อน้ำรั่วนะคะหม้อน้ำแตกนะคะนะเออก็เรียกว่าระมัดระวังกันนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักวันนี้มันดูเงียบๆเหงาๆจังนะคะบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะหรือบางคนอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันหรือพูดคุยอะไรมันดูติดขัดขัดหูกันไปหมดเลยทีเดียว ส่วนคนโสดนี่อันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยนะไพ่เดอะสตาร์เนี่ยโสดนะคะนะนะโสดนานแต่งงานช้านะคะค่อนข้างจะช่างเลือกด้วยนะสุขภาพนะคะวันนี้จะกินจะทานอาหารอะไรก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษด้วยนะคะแล้ว Tower เนี่ยระวังในเรื่องของคำว่าฟืนไฟของร้อนๆนะคะนะน้ำร้อนลวกนะคะน้ำมันอะไรพวกนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังบทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะเด็กถือดาบนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะมีเรื่องให้ต้องไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะหรือเด็กถือดาบนะคะบริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวสิ่งต่างๆมาให้ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีๆด้วยนะคะชาววันพุธนะมันจะมีเรื่องหงุดหงิดเข้ามานะคะถ้าคุณควบคุมสภาวะอารมณ์ได้สถานการณ์สิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดต้องระมัดระวังค่ะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขหนึ่งค่ะสำหรับชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะจะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะหรือถ้าจะทำบุญนะคะให้บริจาคเงินเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะให้กับทางวัดนะคะนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะชาววันพฤหัสแปดเหรียญนะคะเรียกว่าแปดเหรียญนี่ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามารายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถทั้งนั้นเลยนะคะต้องฝึกฝนต้องพัฒนานะคะต้องขยันต้องใช้ความเพียรพยายามและความอดทนที่ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวสี่ดาบแต่บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงของจังหวะเวลาโอกาสแล้วก็การรอคอยนั่นเองค่ะสี่ดาบวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะมีเหตุให้ต้องเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นหรือตัวคุณเองอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่การงานนะคะนะก็เรียกว่ายังคงมีความโดดเด่นอยู่นะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าสู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้นะคะหนึ่งไม้เท้านะคะเรียกว่าอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาการริเริ่มการเริ่มต้นการบุกเบิกสิ่งต่างๆนะคะหรือการเรียนรู้นะคะนะที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะและวันนี้ดูเหมือนชาววันพฤหัสคุณจะชอบที่จะทำงานคนเดียวมากกว่านะคะเรียกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าการทำงานเป็นกลุ่มมันไม่เหมาะกับคุณในวันนี้นะเพราะสุดท้ายแล้วตัวคุณเองก็ต้องจัดการต้องก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างเองนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหาเก่งนะ แต่มันก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รออยู่ด้วยเช่นกัน แต่การเงินวันนี้ก็เรียกว่ายังผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูตึงๆไปบ้างนะคะ หรืออาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมขอความช่วยเหลือจากชาววันพฤหัสก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างนะคะ อย่างอนกันนานนะคะ เรียกว่าต้องดูแลใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันด้วยนะคะ มันจึงจะเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดวันนี้ก็ดูเหมือนคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่มากกว่าในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกสันหลังช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงเอวช่วงสะโพกนะ บางคนนะคะ เรียกว่าเกิดจากการนั่งนานยืนนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสเก้าไม้เท้านะคะ เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ แต่วันนี้นะคะดูเหมือนปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันรุมเร้าเข้ามา ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ บางครั้งก็เครียดเหมือนกันนะคะ แล้วก้าวไม้เท้านะ ตัวคุณเองอาจจะต้องจัดการด้วยตัวเองด้วยค่ะ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขสี่ มีเลขหนึ่ง และเลขเก้านะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวร รวมถึงสัมมาอาชีพทั้งหลายของเราด้วยนะคะ จะเป็นการเสริมดวงค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญนี้คิดคำนวณในเรื่องของการเงินวางแผนวางแผนในเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตรายได้นะคะ เงินออมนั่นเองนะคะ และเจ็ดเหรียญเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะ เรียกว่าต้องเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้เงินนะคะ Temperance อาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่ามีดวงของการเดินทางนะคะ ติดต่องานประสานงานเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่า Temperance เนี่ยชีพจรลงเท้านะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานติดต่องานสื่อสารนะคะนะ งานสื่องานออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ Temperance เรียกว่าอาอาจจะมีในเรื่องของคำว่าคุณเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยนะอัศวินไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งานเดินทางนะคะนะงานงานที่เกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะงานขนส่งนั่นเองนะคะ อัศวินไม้เท้าอาจจะมีคนเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ หรือในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะ บางคนต้องเร่งยอดต้องทำยอดนะคะนะในการขายนะคะ เรียกว่าการงานก็ค่อนข้างจะยุ่งอยู่เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลนะคะ เดินทางออกนอกพื้นที่ เดินทางลงพื้นที่ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขา เดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะ การงานวันนี้ก็ค่อนข้างจะโดดเด่น การค้าการขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา การเงินนะคะหาเก่งนะคะนะแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะบางคนอาจจะกำลังมองอยากจะได้รถนะคะนะในช่วงนี้ดูเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความผูกพันนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษค่ะ สุขภาพวันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนั่นเองนะคะบางคนวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆนะอาจจะเกิดจากการนั่งรถการเดินทางนั่นเองค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะไพ่ The Empress นะคะนะเรียกว่าชาววันศุกร์คุณเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะและไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพลังมีอำนาจในตัวเองนะคะถ้าคุณผู้ชายได้นี่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงได้เรียกว่าดวงส่งเสริมสามีนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคุณค่านะคะแล้วค่อนข้างจะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เลยนะรายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะชาววันศุกร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขสี่มีเลขหกและเลขสามค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์ไพ่ราชินีไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงานการติดต่อการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆราชินีไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่สติปัญญาดีมีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานั่นเองนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดมีความโดดเด่นค่ะอัศวินเหรียญนักลงทุนนักเสี่ยงโชคใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะคะอัศวินเหรียญเนี่ยจะมีโชคเข้ามาจะมีการเงินที่ดีเข้ามาทะเบียนรถจะให้โชคนะคะหรือบางคนนะคะนะก็เรียกว่าอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างบ้านมาปลูก มาสร้างบ้านมาสร้างคอนโดนะคะสร้างห้องพักห้องเช่านะคะทำโกดังนะคะ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องกับที่ดินเปล่านะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการงานนะคะนะหรือว่าการเรียนอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะฝึกทักษะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองเรียกว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะเรียกว่าการงานก็ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงนามการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็เรียกว่าการงานเนี้ยจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานะคะได้ทีมงานที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีด้วยค่ะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะคล่องเลยทีเดียวนะคะมีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางมีโชคลาภเข้ามาหรือการเงินอาจจะได้มาจากการเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางมาจากคำพูดแล้วก็วาจาความมีเสน่ห์ของตัวคุณนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้ไพ่ไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักนะ เรียกว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันทำหน้าที่ของกันและกันมากกว่านะคะ เรียกว่าดวงเกื้อหนุนค้ำคูณซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นกันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองใครบางคนอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกัน สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะนะ เลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นนะคะนะ หนึ่งไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นมีความกระตือรือร้นดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่ตัวคุณเองค่อนข้างจะมีไฟมีพลังเต็มที่เลยนะคะ ในการทำงานในการจัดการอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหนึ่งไม้เท้านี้ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งค่ะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ